สวัสดีค่ะ ถ่าย test พัดลมตั้งโต๊ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ยี่ห้อ YAMAZEIN นะคะ จากญี่ปุ่นค่ะ ใช้ไฟร้อยโวลต์นะคะ ตัวนี้มีความเร็ว สามระดับนะคะ มีสวิงด้วยนะคะ ตัวนี้ หมุนได้ด้วย หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะคะ ปรับเอียงได้นะคะ เดินหงายขึ้นข้างบนก็ได้เลย นี่ค่ะ ปรับปุ่มตรงนี้นะคะ ปุ่มสวิงแล้วก็ปุ่มความเร็ว หนึ่ง สอง สาม นะคะ ตามลำดับ ถ่ายเทสตามนี้นะคะ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งประกอบให้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ